ที่นาราเป็นทางวันที่2ถ้าลูกโทรเลื่อนไป วันที่3
สวัสดีครับ
ทายมือตะดอกปรุงจมูกเลย <laughs> นะเธอโอ้ยนี่
กัดอันนี้ไว้ที่จองอ่ะ
เอ๊นะ
ใช่
แน่นอนนะนี่ผู้จัดการทุม ยาบ้านคงเล่นใหม่เด้อนี่เอ็นเต
เล่นใหม่อะไรเนี่ย
สบายแล้วล่ะ สวัสดีครับ
เอาใครทำใคร
ทักทาย สวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจีด้วยครับผม นี่โมปิคนาตัวโอ้เดงซาเนี่ยนี่ถอดรองเท้าแล้วนี่ <laughs> นะ โอ้ของเล่นใหม่คราวนี้นี่สบายเลยเนาะต่อครั้งเดียวจบเลยนะครับ
ใจตัวนุ่มละ
นี่นะ ใช้รถ เป็นรถกระบะแต่ว่าเสริมล้อนะครับผม
เอา ดูให้สละเลยเอา
ดูให้แบบใกล้ชิดเลยนี่ครับผม
ดู ดูเลยจ้ะ
อันนี้ต่อไว้เลยใช่ไหมพ่อถ้างานต่อไป
เรียบร้อยเลย
เนาะ
รื้อแต่สายไอ้นั่นมา
หรือแต่สายลำโพงเก็บเข้ามาก็
จบ
โอ้แบบนี้ก็ไม่เพี้ยนเลยเนี่ยเนาะรอบหลังเนาะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องมาบอกว่าเสียบผิดเสียบถูก มึงเกลือเลยซะเนี่ย จอดปรับดอต่อสายลำโพง เสร็จเลยเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้มือวะ
ก็จะผมจอรู้จะปีมาโลเกตมุนกีมุนโอมา
<laughs> นะแผนก sound engineer สบายเลยครับคราวนี้นะนี่ครับผมใส่ไว้ในรถแบบนี้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น power ที่ใช้ขับทางด้านเบสนะครับผม ตอนนี้นี่เบส เหมือนกันหมดหรือยังดอกลำโพง ฮะ
ยังไม่แน่ใจเลยเนี่ย
ท่านคุณพ่อ
<laughs> ยังไม่แน่ใจเลย
<laughs> ยังมีวอย5วอย6เหมือนเดิมไหม
มีแต่
อ๋อ
บอยห้า
มีแต่วอย 5วอย5ทั้งหมดเลยนี่
ใช่ ทั้งหมด
โอ้นะฮะ อันนี้นี่ต่อข้างละกี่ชั้นกี่ดอกนี่
ข้างละสาม
ท่านพระคุณพ่ออ๋อเอาข้างละ3ก็พอ
ข้างละ โอ้เพราะว่าข้างละสี่มันจะหนักเกิน
โอ้ อ๋อนะ
ข้างละสองมันอ้อย
ข้างละ 3อ๋อนะต่อข้างละ3เองครับผม
มันจะเบาเกิน ข้างละสาม
วอทิกก็ขับกลาง ส่วน L ก็ขับเสียงแหลมนะครับผม ทวีชัยภาพยนตร์นี่เล่น3ทางนะครับผมชุด cross จะเป็นของ สุดที่รักเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี EQ แต่ cross ของ DBX นี่ไม่ได้ใช้เดียวเนาะท่านคุณพ่อใช่ไหม
ไหน
นี่ cross DBX ตัวนี้ได้ใช้ไหม
ใช้
ใช้ทำอะไร
ครับพวกนี้แหละ
อ๋อ
แต่พวกนี้ไม่ได้ใช้ ใช้แต่เบสอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ใช้ขับแค่เบสอย่างเดียว
ใช่
ส่วน DBX ก็ใช้เป็นกลางแหลมบ่
อันนี้ก็เข้าไปเลย
กลางแหลมไปเลยอ๋อ
ใช่ใช่แต่เบสมันออกมาจากเบสแล้วมาเข้าอันนี้เลยอันนี้ออกมาอันนี้เลย
โอ้นะฮะมันเด้งเรื่องเต้จอนิมวิ่งตะบัดไทย
เมื่อก่อนมันเล่นสี่ทางไง
อ๋อเอาเป็นว่าคือใช้หมดนี่แหละครับผมนะ
ใช่ เมื่อก่อนนะเล่นสี่ทาง
แจ๋วเลย
มันจะเป็น เบส
ครับ
กลาง
ยะ
อันนี้แหลม
เออ
อันนี้กลางหน
อือ
เนี่ย
นะ
นี่ดูตามสีมันเนี่ย
อ๋อมีสี เล่นตามสีเลยจะได้ไม่หลงเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นแหลม อันนี้จะเป็น
อ๋อครับ
สีเหลืองนี่จะเป็นกลางกระดาษ อันนี้จะเป็นกลางฮอน
แต่ทุกวันนี้ใช้ไหม
อันนี้ไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้ใช้แล้วก็
ใช้พวกนั้นเอา
แล้วก็ใช้เป็นของ DBX ไปเลย
เลิกเอาฮอนลงก็เลยเลิกใช้ดีกว่าก็เลย
อ๋อเมื่อก่อนใช้ฮอนเนาะแต่ตอนนี้ใช้กลางกระดาษแล้ว นะครับ
เมื่อก่อนเล่นสีทาง
อันนี้ของเล่นใหม่นะครับผมก็คือรถเป็นรถ ตัวนี้เป็นรถอะไรนี่ฟอร์ดบอกฟอร์ดเรนเจอร์นะครับผมก็จะเป็น4ล้อนี่แหละ
โอ้
แต่ว่า เสริมล้อหลังเข้ามานะครับ
เสริมใยเหล็ก
เสริมใยเหล็กซีพวยเลย sound engineer รุ่ยมุนกีเลยเนาะนี่
พูดมาเลย
sound engineer เร็วกว่าเขาเลยนะครับนี่นะฮะ สายลำโพงนี่ถอดไหมหรือว่าม้วนเข้ามาเก็บบนนี้เลย
ม้วนแล้วก็เป็นชั้นๆเลย
อ๋อนะฮะสบายขนาดนั้นเลย
ม้วนมา เอาตัวนี้ออกแล้วก็สายลำโพงตัวที่หนึ่งใส่ออกเลย
ย่า วาง
ตัวที่สองทั
สองสามวาง
บมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อู้
แล้วตอนออกก็ดึงจะดูไปก่อนเลยบึ๊บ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 เลย
นั่น อ๋อไล่จากเตะจากบนขึ้น
ใช่
เยอะซีพวยเลยจอบแบบเจ
โอ้ยสีโพย
มือสาวรุยมุนกี้เลยจอบแบบเจ
รุยมาได้ แต่โรมีก็รุยใจกี่เนี่ยนะ
<laughs> อ๋อแจ็คก็ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก
ไม่ต้อง
เนอไม่ต้องกลัวว่าจะหลงรอบนี้ เสียบทีเดียวรู้เรื่องเลยโอ้นะ นี่นะครับผมก็จะเป็น stand ฉายตัวใหม่ของบิ๊กทวีชัยนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับผมแต่ว่าเสริมล้อให้เป็น6ล้อนะครับ อาจารย์อุดมนี่ทำกี่วันแล้วนี่รถคันนี้
2 วันมั้ง
โอ้2 วัน
วันหยุดนะทำพากันทำ
เฮ้ยปุ๊บปั๊บเลยป่ะนี่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยพากันทำ
โอ้นะครับผมใครเป็นคนออกไอเดียครับนี่
โอเค
อ๋อเท่าแกนะยะ
โอเคออก
นะฮะ อันนี้สบายเลยนะครับผมไปถึงนี่โจทย์จับวางสายลำโพงก็ไม่ต้องถอดจาก power นะครับวางเป็นชั้น เวลาเราจะต่อก็ไล่จากแท่นบนไปต่อกลางตัวอะไรไปเลย สายสัญญาณไม่มีพลาดแน่นอนครับไม่ต้องว่า จะถอดผิดถอดถูกอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราเสียบไว้เลยนะครับผม ถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าถามจริงถ้าว่าฝนมันสาดนี่ต้องมีอะไรมาเพิ่มอีกไหม ฮะท่านคุณพ่อ
น่าจะลดลง
อ๋อลก
ลดฝั่งนู้นฝั่งนู้นอันนี้ก็น่าจะ เรื่องสายน่าจะลด
เนาะเพราะว่า เดี๋ยวค่อยดูเนาะเพราะว่าเนี่ยครับมุมตรงเนี้ยผมดูไปแล้วว่าถ้าว่าฝนสาดเนี่ยโดนแน่นอน
โดนแน่นอน ไอ้เรื่องโดนโดนแน่นอน
โอ้นี่ใครเป็นคนออกไอเดียเพิ่มโลอีกนี่แน่นอนแท้เนี่ย
เจ้าของคนนั่นแหละ
<laughs> โอ้นะ สละเลย มึงจะนับเลยครับผม
ยก
อันนี้ก็จะเป็นแท่นฉายใหม่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตู้ลำโพงครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นป้ายใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นป้ายไฟที่สั่งมาใหม่นะครับผมนะจากที่ตัวเดิมก็เป็นป้ายไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็เลยรอบนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยครับผม แต่รอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทวีชัยโปรโมชั่น นะตรงนั้นก็จะเป็นทีวี นะครับ ตัวย่อของทีมงานนะครับ แล้วก็ จันปลาสดนะครับ เสี่ยจันแกทำธุรกิจเกี่ยวกับ จับปลาสดนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์นะท้ายสุดนะครับ ตู้เบสก็จะเป็น ของ SA นะครับ เหมือนเดิมครับผม แถวละ 6 นะครับ ทั้งหมด 4 แถว นะฮะ นี่เลยครับผม อันนี้ก็ป้ายไฟที่ใช้บนจอเป็นภาษาอังกฤษก็จะเอามาใส่หน้าตู้ลำโพงนะครับ ส่วนเสียงกลาง 1 2 3 4 ทั้งหมด 8 ตู้นะครับผม นี่นะฮะสนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับ ส่วนป้ายไฟฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ของอาจารย์อุดมนะครับผม เป็นทรัส โอ้นะจัดฟอร์มได้สวยมากครับผม มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผมสำหรับพื้นที่ไหนที่ จัดจ้างได้นะครับบิ๊กทวีชัย อยากให้ไปฉายจังหวัดไหนก็สอบถามติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ไปทาง Facebook กันได้นะครับผม นี่นะวันนี้ลงจอ 16 นะครับผมเต็มพื้นที่เลยครับผมหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผม สลิงลงอย่างแน่นหนานะฮะรถหน่วยมีโฟล์คลิฟต์ด้วยนะครับผมโอ้ เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่ การทำงานของทีมงานนี่ผมว่าน่าจะสะดวกสบายนะไม่ว่าจะเป็น ทางด้านตู้ลำโพงเนาะนะครับผมไม่ต้องยกเลยครับผมดันมาใส่ตรงโฟล์คลิฟต์ด้านหลังเขาเรียกอะไรลิฟต์หรือโฟล์คลิฟต์อ่ะโอ้เฮามันเศร้าเตราแต่เรียกไม่ค่อยถูก นะครับผมนี่นะตู้ด้านหลังครับ ก็จะเป็นในส่วนของ โฟเมก้าสีน้ำเงินสวยงามครับผมตู้ 21 นิ้วของ SA นะครับผม ไหนดูซินะครับตั้งเยอะขนาดนี้โตหมดไหมนะครับมี FC บางท่านสงสัยเข้ามาว่า ตั้งโหลกหรือเปล่านะครับดูเลยครับผม 24 ใบครับผมต่อหมดเลยครับ ไม่มีว่าใบไหนไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้จะเป็น21 นิ้วปอย5นะครับที่เจ้าคุณพ่อผมได้บอกเมื่อกี้ นะครับผมนี่นะฮะ ต่อทุกตู้ครับไม่มีว่าจะตั้งโหลกนะฮะรับประกันไข่สะเทือนแน่นอนครับคืนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับปกติก็จอใหญ่ก็จะมีทางด้าน จอขนาด 18 เมตรแต่วันนี้ พื้นที่จะล้นไปทางถนนคอนกรีตแล้วนะครับก็เลย ลงแค่ 16 เมตรแล้วกันนะครับ บรรยากาศช่วงติดตั้งตอนนี้นะครับเวลา 16:40 น.เดินสาย น่าจะเกือบ 100% แล้วครับ รอเวลาบรรเลงประมาณ 17 นาฬิกา 30 นาทีครับผม 5 โมงครึ่งนะครับ ก็จะเริ่ม sound check นะครับผม อยู่ใกล้เคียงมาชมกันได้ครับผมนะฮะ สำหรับทางด้านทีมงานบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม นี่นะฮะ วันนี้เป็นงานแก้บนนะครับผม หลวงปู่พรหม อันนี้ก็จะเป็นงานแรกของสแตนฉายใหม่ไว้กับรถกระบะ 6 ล้อเล็กแบบนี้เลยครับผม คิดค้นทำมา 2 วันได้ใช้งานเลยครับ แจ๋วเลยครับผม นี่นะครับ ตอนนี้รอแค่เวลาบรรเลงนะครับผม ประมาณสัก 17 นาฬิกาครึ่งนะครับผมนะ หรือว่า 5 โมงครึ่งนี่แหละบ้านเรา พูดให้คือไปงั้นแหละ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยไปด้วยดีครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในช่วงไฟแสงสีเสียงมาฝากแล้วกันนะครับ บรรยากาศช่วงติดตั้งตอนนี้ก็เอามาฝากพี่น้องประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วครับ